ขอเชิญโทรมานะคะกล่าว <laughs> ให้โอวาทหน่อยแต่ทำไมแว่นมาอยู่ตรงคิ้วอ่ะที่ไม่ได้เป็นก็ขอให้สู้ต่อไปอย่าหยุดที่จะฝันจงทำต่อไป <laughs> ตอนนี้พิธีกรจะหลับแล้วนะคะบอกคอนเซปต์การแต่ง <laughs> ถามไปแล้วไม่เหรอแต่งแนวคนเล่นน้ำค่ะบวก3รอบแล้วค่ะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแมวว่า Brookhaven RP นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนนะคะมาดูการประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2024 นั่นเองค่ะเย้โอ้โหในที่สุดนะคะกลับมาแล้วกับเทศกาลสงกรานต์นะคะเพราะฉะนั้นเราพลาดไม่ได้นะคะที่จะมากลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสงกรานต์นั่นเองนะคะแล้วก็น้องๆก็จะเจอคอนเทนต์สงกรานต์ทั้งอาทิตย์เลยนะคะบอกเลยว่าอ้วกแตกนะคะแล้วก็วันนี้นะคะคนที่จะมาร่วมดูการประกวดแต่งไม่ใช่ประกวดแต่งประกวดนางสงกรานต์นะคะก็มีน้องไอรีนนะคะน้องคอปเตอร์น้องเอเชียน้องไอด้าน้องภูนะคะน้องคูริน้องใบบุญน้องนิดาน้องอิมอิมน้องเกรซี่น้องมีนน้อง ยี่หวานะคะน้องหนูดีน้องพีรินลูกติดน้องปุกลุกน้องน้ำมนต์น้องออมนะคะน้องออมโมชิน้องคนนี้ใครไม่รู้นะคะแล้วก็น้องโทมัสนั่นเองนะโอเคซึ่งเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าใครในนี้จะเป็นคนประกวดบ้างนะคะจะมีทั้งคนประกวดและคนดูนะทุกคนแล้วยินดีต้อนรับนะคะการกลับมาของน้องไอด้านะคะ FC ตัวยงประจำช่องริต้าคิทแคทด้วยกันค่ะเย้ ทุกคนคือไอด้าหายไปนานมากนะคะวันนี้ดีใจมากนะคะเพราะว่าน้องไอด้าติดต่อมานะคะบอกว่าวันนี้นะคะน้องพร้อมนะคะที่จะกลับมา comeback แล้วนะคะคือค่ะคนอาจจะงงนะคะว่าไอด้าหายไปไหนเพราะมีคนถามถึงในคอมเมนต์แบบเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าคือไอด้าเขาไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไอด้าเขาติดเรียนนั่นเองนะคะเนื่องจากเวลาน้องเติบโตขึ้นเนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบน้องก็จะเยอะเพิ่มเยอะขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอมน้องก็เลยพอมีเวลาที่จะสามารถกลับมาเล่นกับพี่ริต้าได้น้องก็เลยขอกลับมาในคลิปนี้นั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านของเรานะคะน้องไอด้าอะแล้วใครนะคะที่อยากเข้าร่วมมาอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่โปรไฟล์ IG พี่ริต้าค่ะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี6สีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูการประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2024 ในครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป ไปกันไปค่ะไปโรงเรียนฮะไปโรงเรียนไปโรงเรียนเราต้องมีรถไหมฮะขนส่งแรงงานพม่าโทมัสสร้างเลยว้ายนั่งชิวนั่งชิวนั่งชิวอุ้ยเมื่อกี้นั่งได้แล้วแต่เผลอตกลงมาจึกจึกนั่งกึกกึกทำไมไม่ได้สักทีไม่ได้ ไม่มีใครได้เลยอ่ะงงมากโอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ยนั่งตรงนี้ก็ได้อ้าวโดนทิ้งอีกเอาตายว้าวรอก่อนรอก่อนไม่มีที่นั่งในสังคมอุ้ยมีแล้วนะคะมามีใคร AFK ไหมเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีแววแววแววน้องบอกว่าใครพี่ริต้านั่งชิวพี่ริต้ารับ add พี่ริต้าคิดถึงเพลงนี้แน่ๆเลยค่ะหนูจะเปิดให้นะแวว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 ไม่เป็นไรค่ะพี่ริต้านั่งตัวนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องรับ add ใครนะคะฮิฮิฮิแค้นน้องๆนะคะน้องๆนี่ ตลอดนะพี่ริต้านี่ไม่เคยได้นั่งชิลเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปประกวดกันที่โรงเรียนนะคะแน่นอนว่าก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องไปเติมน้ำมันเหรอน่าจะต้องไปอ้อมโลกก่อนนะคะอันนี้คือมาทำอะไรคะมาเติมน้ำมันเหรอแวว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 เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะประกวดกันที่โรงเรียนนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตโซนใหม่มานะคะเป็นโซนตรงเวทีนี่แหละแต่ว่าเวทีสามารถแบบปรับเป็นฉากต่างๆได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศการประกวดกันบ้างดีกว่านะคะปกติเราประกวดตรงห้างนะคะประกวดตรงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เราจะไปประกวดที่โรงเรียนกันนี่คือเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะใช้น้ำมันพืชค่ะเที่ยงตรงไปทันคอต่ออะไรนะไปกันต่ออ๋อไปล้างรถต่อนะคะอันนี้คือเหมาะกับธีมสงกรานต์ของเรามากเลยนะคะตื้อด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 ื้อโอ้โหสเปซก็สะใจเลยนะคะสงกรานต์แบบไหนไปค่ะไปโรงเรียนกันโรงเรียนของเรานะอยู่จะไปตรงไหนกันจะไปรอตะกี้ออกเข้าใหม่เดี๋ยวไปรับก็ได้นะคะตอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไปโรงเรียนค่ะไปโรงเรียนขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะนี่ค่ะน้องบอกเมื่อกี้ออกเข้าใหม่นะสังเกตว่าทุกคนนะคะแต่งตัวธีมลายดอกกันนะคะเพราะว่าช่วงสงกรานต์นั่นเองโอเคถึงโรงเรียนแล้วนะคะในที่สุดนะคะหลังจากรอมา 8,000 ปีนะคะนี่มาที่สเตเดียมของเราเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องปรับฉากกันนิดนึงเอาเป็นฉากอะไรดีทะเลไหมทะเลทะเลมันคืออันไหนนะ กดเปลี่ยนไม่ได้โทมัสไปเปลี่ยนแล้วกันนะคนดูนั่งเลยค่ะคนดูนั่งเลยค่ะจับจองพื้นที่ค่ะคนดูนั่งเลยนะคะคนประกวดมาหลังเวทีนะคะคนประกวดไปหลังเวทีนี่นะคะคนดูกระจายกระจายกันนะคะคนดูนี่มันนั่งได้เท่าไหร่6 2 12โอ้โหมันนั่งได้24เลยนะคะแต่ว่าแบบมันเข้าได้แค่21คนนะคะตากล้องนะคะนี่เรามีตากล้องเธอคือใครเนี่ยตากล้องอะตอมนะคะอ๋อก็ว่าใครไม่เขียนชื่ออะตอมนี่เองอิมอิมหลุดนะคะใครอยู่ตรงเวทีลงนะคะลงมาจากเวทีนะคะโอเคตอนนี้ทุกคนลงมาจากเวทีแล้วเพราะฉะนั้นกดได้หรือยังใครประกวดไปหลังเวทีนะนี่ครูม้าเขาอยากโชว์ตัวนะคะเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะเขาไม่ได้โชว์นะคะเขาเลยจ้อยไหนนี่เดี๋ยวพาเขามาโชว์ตัว นี่มาแล้วโอ้โหมิติใหม่แห่งการ cast เกมนะคะเอาหมาเข้ามานั่ง cast ด้วย ครูม้านะคะก็จะนั่งแวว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 ตรงนี้ด้วยนี่ครูม้าหวัดดีหวัดดีพี่ๆเรา คือหมาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยอร่อยจังเลยนะนิ้วคนเนี่ย อันนี้นะคะเผื่อใครไม่รู้นะคะพี่ริต้าเลี้ยงหมานะคะชื่อน้องคุมานั่นเองนะคะติดตามน้องได้นะคะที่ IG คุมา_kitcat เย่ มีช่องทางการติดตามด้วยแต่เป็นช่องล้างนะคะเพราะพี่ริต้าไม่ได้ลงอะไรนะคะไปติดตามชีวิตคุมากันได้ที่ IG พี่ริต้าเหมือนกันนะคะ IG rita_kitcat นะคะก็สามารถติดตามเจ้าน้องคุมาได้เหมือนกันนะคะเพราะลงไว้ตลอดโอเคไปปล่อยน้องนะคะกลับภพภูมิที่ดีไม่น้องยังไม่ตายนะคะนี่เราเปลี่ยนฉากหลังเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ใครประกวดไปหลังเวทีเลยนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนฉากแล้วพี่ริต้าสามารถไปป้วนเปี้ยนหลังเวทีได้ต่อแถวกันเลยค่ะต่อแถวเลยค่ะโอ้โหการประกวดไปอย่างรวดเร็วนะคะขออนุญาตครับไม่เคยเห็นสิ่งนี้ขอไปดูคืออะไรไม่เคยเห็นสิ่งนี้ต่อแถวเลยนะคะจะเบอร์ไหนน้องพิมพ์ด้วยก็ดีนะคะจองว่าเป็นคนที่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะอันนี้เป็นหลังเวทีอันนี้คือหน้าเวทีนะคะมีใครอยากตกแต่งเวทีไหมคะนี่คนดูสามารถช่วยตกแต่งเฮ้ยมีกางเกงช้างด้วยเหรอเฮ้ยเห็นเกงช้างแล้วอยากใส่อ่ะแล้วใครวางกองตรงนี้เนี่ยนี่คือผู้ดูทั้งหลายนะคะนี่คิดถึงไอด้ามากเลยนะคะไอด้าเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวนิดนึงนะคะน้องๆอาจจะจำไม่ได้นะคะแต่ว่าไอด้าแต่ก่อนเป็นยังไงนะเป็นอย่างนั้นนะพี่ลิต้าจำได้ใครที่อยากรู้ว่าไอด้าเป็นยังไงนะคะ search ริต้าคิทแคท map Doors ได้เพราะไอด้าเขาเป็นตัวตึง map Doors อยู่นะคะแต่ก่อนเล่นกับพี่ลิต้าประจำนี่นะคะน้องกำลังช่วยตกแต่งนะคะช่วยตกแต่งเวทีโอ้โหโทมัสนี่ไม่ใช่คนประกวดนะคะย้ำอีกทีว่าโทมัสไม่ใช่คนประกวดนะคะน้องๆไม่ต้องคอมเมนต์โหวตโทมัสกันนะคะเขาเป็นแค่ผู้ดูนะคะแต่อาจจะอลังการนิดนึงเฮ้ยตอนแรกคิดว่าฉากมันสามารถแยกได้ไม่ใช่อะไรเสาไฟนะคะจริงๆวันนี้อยากจะบอกว่าจริงๆวันนี้พี่ริต้าอยากใส่เสื้อลายดอกมากแต่ว่าเสื้อลายดอกของพี่ริต้ามันมีแต่สีเขียวคือมันเป็นสีอื่นแหละมันเป็นพื้นแบบสีม่วงสีดำสีอื่นแต่ว่ามันจะมีลายดอกที่มันเป็นสีเขียวซึ่งพอมันเป็นสีเขียวแล้วพี่ริต้าใช้ green screen ตัดเสื้อพี่ริต้าลอยเลย เป็นกระสือทันทีเลยนะคะก็เลยไม่ได้ใส่มาโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะบีบน้องนะคะว่าโหอลังการมากเวทีอลังการมากเวทีอลังมากค่ะต้องมีคนปรับไฟไหมเนี่ยไม่ปรับดีกว่านะคะเดี๋ยววุ่นวายรู้เลยว่าจะเป็นยังไงโอ้ยเรียงตัวกันสวยงามมากนะคะนี่เบอร์1เบอร์2 3 4 5 6อ้าว6หายอิมบอกเราเบอร์อะไรหายนะคะคนประกวดมี7คนเหรอเวทีอลังมากนะคะอย่าคนตกแต่งอย่าเพิ่งหลุดนะคะยังไม่ได้ถ่ายปกเลยนะคะถ้าเกิดมีเสียงโครมครามอะไรนิดนึงอย่าตกใจนะคะเป็นฝุ่นของครูม้านั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2567 นะคะ
นี่ดำเนินการนะคะพิธีกรนะคะโดยอะตอมนั่นเองนะคะส่วนมีนเป็นตากล้องไปแล้วนะคะล่าสุดนี่เวทีเราปีนี้นะคะอลังการงานสร้างไม่เหมือนปีก่อนๆรู้สึกว่าปีก่อนๆเราจัดที่ห้างมาตลอดเลยนะคะนางสงกรานต์อาจจะช้านิดนึงนะคะรอเขาพิมพ์ก่อน
ขณะนี้ขอเชิญนางสงกรานต์ปีที่แล้วมาให้โอวาทเลยค่ะ
เพลงขึ้นแดมแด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 มแดมแดแดแดมเฮ้แดมแดนี่นะคะเพื่อคนดูไม่รู้นะคะคือเราเนี่ยประกวดสงกรานต์กันมา3ปีนะคะอันนี้น่าจะเข้าปีที่3แล้วนะคะแล้วนางสงกรานต์ปีที่แล้วนะคะก็คือโทมัสนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะขอเชิญโทมัสนะคะกล่าว <laughs> ให้โอวาทหน่อยแต่ทำไมแว่นไปอยู่ตรงคิ้วอ่ะขอเชิญโทมัสนะคะกล่าวคำให้โอวาทนะคะแก่นางสงกรานต์ประจำปี2567ในปีนี้หน่อย
สวัสดีค่ะดิฉันโทมัสนางสงกรานต์เมื่อปี2566
ค่ะตากล้องบังนี่นะตากล้องนี่นะโฉมหน้านะคะนางสงกรานต์ประจำปี2566คือประมาณว่าปีที่แล้วเนี่ยน้องได้เป็นนางสงกรานต์แล้วก็เลยปีนี้เลยไม่ได้ประกวดนะคะเพื่อที่อยากจะส่งต่อนะคะนางสงกรานต์เนี่ยให้เด็กรุ่นต่อๆไปบ้างนั่นเองนะคะ <laughs> น่ารักอ่ะคือเป็นทางการสุดๆมีการกล่าวให้คำโอวาทด้วยนะพี่ริต้าเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
ตอนนี้คนดูหลับหรือยังคะเนี่ยในทางฝั่งของคนดูยังอยู่ดีนะคะนี่แต่มีไอรินนะคะไม่ไหวแล้วนะคะง่วงนอน
ที่ได้มากล่าวโอวาทให้กับผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2567 ดิฉันขอให้กำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์ปีนี้ด้วยนะคะที่ได้เป็นผู้ชนะการประกวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ไม่ได้เป็นก็ขอให้สู้ต่อไปอย่าหยุดที่จะฝันจงทำต่อไป
<laughs> ตอนนี้พิธีกรจะหลับแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคพูดจบแล้วนะคะโทมัสอ่ะอะตอมต่อเลยลูก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะแบบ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 
<laughs> นี่ทำไมนั่งนิ่งกันมากเลยนี่นะคะปรบมือแล้วปรบมือแล้วนอนปรบมือนะคะโอ้คนดูนิ่งมากแต่ใดๆคือคนดูสวยมากนะ
ทุกท่านพร้อมดูกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญหมายเลข1มาเลยค่ะ
โอเคหมายเลข1มาเลยค่ะนี่ครับตากล้องนะไปแพนออกมาแล้วพี่ริต้าต้องนี่ทำมุมตากล้องด้วยเฮ้ยไม่เราต้องมุมตรงกลางตรงนี้นะคะสวยๆแดมแต่แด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 มแดมแต่แดแดมนี่คนแรกมาแล้วนะฮะแดมแต่แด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 มแดมแต่แดแดมพิธีกรเชิญค่ะ <laughs> เอาไปชี้งงพี่ริต้างง
พิธีกรคะพิธีกรหลับแล้วแนะนำตัวเลยค่ะ
โอเคเอามาชี้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเอามาชีเองค่ะแต่งแนวคนเล่นน้ำค่ะ
แต่งแนวคนเล่นน้ำโอเค
ช่วยบอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาหน่อยค่ะ
แต่งแนวคนเล่นน้ำค่ะโอเคก็ยังยืนยันคำตอบเดิมนะคะว่าแต่งแนวคนเล่นน้ำนะคะสั้นๆง่ายๆค่ะแต่งแนวคนเล่นน้ำโอเคคนเล่นน้ำจริงๆเพราะมีห่วงยางด้วยฟ้องร้องค่ะไม่ยอมเอาไมค์เอาจริงเหรอพี่ริต้าก็ว่าทำว่าอะตอมนะคะเขา ลืมส่งไมค์ให้ออมชีหรือเปล่านะคะแต่ที่ไหนได้ออมชีไม่ยอมเอาไมค์นะคะ <laughs> ทำหน้าฟ้องด้วย
โทษทีค่ะบอกคอนเซปต์การแต่ง
<laughs> ถามไปแล้วไม่เหรอบอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาเลยค่ะรู้เลยว่าคำตอบเอาไว้ชี้คืออะไรแต่งแนวคนเล่นน้ำค่ะเขาตอบไปแล้วไงว่าคนเล่นน้ำ ดูว่าโอมาชิจะทำยังไง
แต่งแนว <laughs> คนเล่นน้ำค่ะบอก3 รอบแล้วค่ะ
โอเคค่ะแนวคนเล่นน้ำโอเค
คิดคำขวัญวันสงกรานต์มา1ประโยคค่ะ
คำขวัญวันสงกรานต์ฮะโดยเสนอโดยออมชีนะฮะมีคำขวัญวันสงกรานต์อย่างไร ตายและให้เวลาน้องกิน1 ชั่วโมงทันไหมเนี่ย
คำกล่าวได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้คำขวัญนะคะประจำปี 2517 โดยน้องออมบาชีนะคะ
เล่นน้ำกันสนุกสนุกนะคะ
โอเคค่ะ <laughs> พิธีกรงงเลยนะจังหวะนี้พิธีกรอย่าตายไหมนะฮะ
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ อย่าลืมกินน้ำนะคะอากาศช่วงนี้ร้อนมากๆค่ะแล้วก็ฝากโหวตเบอร์1ด้วยนะคะ
โอเคค่ะใครชอบการแต่งตัวและการตอบคำถามนะคะของน้องออบาชีเนี่ยสามารถโหวตน้องออบาชีนะคะทางใต้คอมเมนต์ได้นะเย้ โอเคสวยค่ะหมายเลข1
ขอบคุณค่ะเบอร์1เบอร์ต่อไปมาเลยค่ะ
นี่มาแล้วนะคะเบอร์2เดมไม่เห็นท่าโพสเลยค่ะตากล้องบังนี่นะคะเขามีท่าโพสด้วย
แนะนำตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อนิดาเบอร์2นะ นิดาเป็นคนน่ารักและสวยมาก
โอเค นี่นะคะ
ช่วยบอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาหน่อยค่ะ
อ้าวแล้วไม่ส่งไมค์ให้นิดาเหรออันนี้อะตอมลืมหรือนิดาไม่ยอมรับไมค์
แต่งตัวแบบคนเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ
เป็นคำตอบที่ชัดเจนนะคะคิดคำขวัญวันสงกรานต์มา
1ประโยคค่ะคำคมได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ชอบเวทีมากค่ะเวทีสวยมาก
เราอาจจะไม่เข้าตาเธอแต่แป้งเข้าตาเธอแน่นอนเย้
อันนี้คือคำคมนะคะวันสงกรานต์จากน้องนิดาพาเล่นน้ำนั่นเองนะคะอ๋อเราอาจจะไม่เข้าตาเธอแต่แป้งเธออ่ะเข้าตาเรานะคะโอ้โหเป็นคำคมที่เฉียบแหลมมากใช่ไหมผู้ดูเก็บเลยนะคะเก็บเลยผู้ดูส่งเสียงเป็นกำลังใจกันได้นะคะผู้ดู
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะโหวตนิดาเบอร์2ด้วยนะ นิดาคนน่ารักและคนสวยมากๆด้วยนะคะ
โอเคค่ะใครชอบการแต่งตัวและการตอบคำถามของนิดานะคะฝากโหวตน้องนิดาใต้คอมเมนต์ด้วยนะโอเคต่อไป น้องหนูดีเบอร์3ค่ะ อู้น่ารักเลยเนี่ยเราเนี่ยอันนี้โพสต์นานไปหน่อยนะคะเดินมาข้างหน้าค่ะโอเคมาแล้วมาแล้วโอ้โหตากล้องนี่บังตลอดเลยนะคะเนี่ยโหตากล้องเก่งมากค่ะเอ๊ะใครเนี่ยน้องออมเอ้ย คือใครเนี่ยงงมากเลยแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูดีเองเนาะวันนี้แต่งมาในทีมสีฟ้าคิดคำขวัญวันสงกรานต์มา1ประโยคค่ะสาดน้ำใส่ใครก็ไม่ยากเท่าสาดใจใส่เธอ
ชักนี่อยากนอนเลยนะคะ คมมากนะคะเฉียบนะคะโอเค เอ้าเฮ้ยพิธีกรหลุดเหรออ้าวพิธีกรไปไหนอะพิธีกรหลุดแน่เลยอะจริงด้วย มาพี่ริต้ามาทำหน้าที่แทนแล้วมีอะไร อยากจะบอกคนดูไหมคะ ขอไมค์ได้ไหมเดี๋ยวหยิบผิดหยิบไฟฉายเฉยแม่จะบอกคนดูโอ้มีการส่งไมค์พี่ริต้าด้วยขอบคุณค่ะ <laughs> หนูดีส่งไมค์พี่ริต้าเหรอเมื่อกี้มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะเมื่อกี้อะตอมหลุด
ฝากโหวตให้หนูดีเบอร์3ด้วยนะคะ
โอเคอ่ะขอบคุณค่ะใครชอบการแต่งตัวสีฟ้าของน้องหนูดีนะคะสามารถโหวตน้องหนูดีใต้คอมเมนต์ได้นะคะเชิญคนต่อไปค่ะยี่หว่าผิดคิวนิดหน่อยค่ะนี่มีการเต้นด้วยนะมีการเต้น
หนูมารอนานแล้วค่ะ
โอเคยี่หว่ามาพิธีกรตัวจริงมายังเนี่ย แนะนำตัวค่ะไม่เอาไม้ด้วยนะฟ้องยี่หว่าไม่ยอมมาไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อยี่หว่าคนสวยนะคะ
ช่วยบอกคอนเซปต์การแต่งตัวหน่อยค่ะนี่พี่ริต้าทำหน้าที่เองนะคะพิธีกร เราต้องรับมือนะคะต่อ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือพิธีกรหลุดนั่นเอง
แต่งตัวธีมชุดไทยค่ะ
นี่นะคะน้องเป็นคนแรกปะที่แบบออกมาในธีมชุดไทยนะคะนางสงกรานต์แบบจ๋าๆเลยนะคะอะตอมมายังเนี่ยลูกอะตอมยังไม่มานะคะพิธีกรตัวจริงยังไม่มาค่ะขอคำคมวันสงกรานต์หน่อยค่ะขอคำคมวันสงกรานต์หน่อยค่ะจำซับ
มีคำคมด้วยค่ะ
คำคมคืออะไรคะยี่หวาเบอร์4นะคะเบอร์4แล้ววันนี้รู้สึกว่าจะมีกี่เบอร์มี7เบอร์นะคะวันนี้ คำคมว่าไงคะเอ๊ะหรือน้องพิมพ์มาแล้ว
เล่นน้ำคนเดียวมันไม่
คอคืออะไรอะเล่นน้ำคนเดียวมันไม่คอมาเล่นน้ำเป็นคู่กับเราดีกว่ามันไม่คอคอจุดๆคิดดีไม่ได้เลยนะคะเนี่ยทุกคนคอแล้วก็ชาบมันไม่คอยเหรอมันไม่อะไรอ่ะ มาเล่นน้ำเป็นคู่กับเราดีกว่าโอเคเราไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะพี่ริต้าเข้าใจแล้วกันตบมือนะคะตบมืออย่างเดียว มีการฉีดน้ำนะคะเพิ่มอรรถรสให้นางสงกรานต์ของเรานิดหน่อยค่ะอ๋อไม่คูอ๋อเล่นน้ำคนเดียวมันไม่คูลนะคะมาเล่นเป็นคู่กับเราดีกว่า อันนี้คือคำคมของน้องยี่หวานะคะโอเคพิธีกรตัวจริงมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าขอรับจบคนนี้ก่อน
ฝากโหวตเบอร์4ด้วยนะคะ
โอเคใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวนะคะของน้องยี่หวานะคะธีมชุดไทยแบบนี้และการตอบคำถามของน้องนะคะสามารถโหวตให้น้องยี่หวานะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะอะตอม
ขอบคุณค่ะเชิญเบอร์ต่อไปมาเลย
นี่พิธีกรตัวจริงกลับมาแล้วนะคะมาต่อคนต่อไปค่ะนี่คนนี้อลังการมาเลยนะคะสังเกตจากกระดาษวิววับนะคะมี prop ของตัวเองด้วย
สวัสดีค่ะดิฉันพี่รินเบอร์5ค่ะ
พี่รินเบอร์5นะคะคนนี้เขาเด่นตรงไอ้ผงกระดาษนะคะที่ล้อมรอบตัวเขาอยู่
บอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาหน่อยค่ะมาในธีมเน้นปาร์ตี้ไม่เน้นเล่นน้ำค่ะ
เน้นปาร์ตี้ไม่เน้นเล่นน้ำฮะก็ได้อยู่นะเพราะว่าไอ้ผงเนี่ยเนาะคือความปาร์ตี้
คิดคำความคำคมคำขวัญคำคมคำกล่าววันสงกรานต์มาหนึ่งประโยคค่ะสงกรานต์4 ปีใหม่แล้วแล้วเธอมีใจให้เรายัง
อ๋อสงกรานต์นี้ก็ว่าสงกรานต์สี่คืออะไรสงกรานต์นี้ปีใหม่แล้วแล้วเธอมีใจให้เรายังนะคะคำคมของน้องพิลินนะคะตอม
มีอะไรอยากบอกคนดูอีกไหมคะ
แล้วว่าเขาประกวดไปอะไรนะคะเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้แล้วคะคนหลังเวทีนะคะมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
ฝากเบอร์ 5 ไว้ในใจด้วยนะคะ
โอเคใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวนะคะและการตอบคำถามของน้องพิลินเนี่ยสามารถโหวตน้องพิลินใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะโอเคฝากน้องพิลินด้วยค่ะขอบคุณค่ะเชิญมาต่อไปมาเลยแล้วนะคะดึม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 ดูคนนี้เดินเหมือนเต้นมาเลยนะคะน่ะโอ้โหปัวเล่นใหญ่มากค่ะดูท่าโพสเขาดิท่าโพสล็อกมากเลยค่ะน้องเกรซี่อะค่ะรับไมค์ด้วยนะ <laughs> จริงค่ะรับไมค์ด้วยค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
รับไมค์เรียบร้อยแนะนำตัวได้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเกรซี่ค่ะ
เดี๋ยวนะต้องเตือนตากล้องนิดนึงนะคะตากล้องบังบ่อยมากนะคะนี่เตือนตากล้องแล้วนะคะตากล้องถอยห่าง800 เมตรเลยตอนนี้ห่างเลยนะคะ
บอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาหน่อยค่ะ
นี่เขาแบบไอ้นี่เลยนะเขามีท่านะคะนี่ท่าของเขานะคะเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเขาคนประกวดทางนี้
คอนเซปต์วันนี้นะคะเป็นหมีน้อยชอบเล่นน้ำแต่ไม่ชอบปะแป้งค่ะ
เป็นคอนเซปต์ของน้องนะคะน่ารักมากเป็นหมีน้อยนะคะอ่ะต่อไปค่ะคิดคำขวัญนะคะหรือคำคมหรือคำกล่าวว่าสงกรานต์มาหนึ่งประโยคค่ะโอ้โหคนนี้ใครเนี่ยอลังการมากเลยเดินไปไหนผงก็ปลิวไปตลอดเลยนะคะนี่อันนี้นะคะเป็นฝั่งคนที่ผู้เข้าประกวดนะคะที่เป็นผู้ดูนั่นเองอันนี้เป็นผู้ดูตัวจริงนะคะของแท้เอาไอรินหลุดไปแล้วเหรอลูกหรือไอรินไปไหน
สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วเมื่อไหร่คนน่ารักจะผ่านมาบ้าง
คำคม by น้องเกรซี่นั่นเองนะคะ
มีอะไรอยากบอกคนดูอีกไหมคะ
ใกล้หมดแล้วทุกคนเหลืออีกคนนึงก็หมดแล้วนะ
ฝากโหวตเบอร์ 6ด้วยนะ
โอเคค่ะใครชอบการแต่งตัวนะคะและการตอบคำถามของน้องเกรซี่นะคะฝากโหวตน้องเกรซี่นะคะใต้คอมเมนต์ด้วยนะเอาพิธีกรหายอีกแล้วเหรอพิธีกรหลุดอีกแล้วนะคะมาพี่ริต้าจัดไปค่ะขอบคุณค่ะเชิญคนต่อไปค่ะคนสุดท้ายค่ะมาเชิญคนสุดท้ายค่ะนี่อิมอิมนะคะโอ้โห รู้สึกว่าจะอลังการนะคะเนี่ยคนนี้เนี่ยอ่ะส่งไมค์ก็ให้ก่อนเลยอย่างแรกเชิญแนะนำตัวค่ะเอาไมค์ด้วยค่ะเอาไมค์ไม่เอาไมค์อีกแล้วนะคะแปลว่าอาจจะกำลังพิมพ์อยู่นะคะนี่น้องอิมอิมน่ารักมาก
สวัสดีค่ะชื่ออิมอิมนะ comeback แล้วนะ
คืออยากจะบอกว่าน้องๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าคนที่เล่นกับพี่ริต้าเนี่ยจะมีอิมอิมที่มาเล่นบ่อยๆแต่คนนี้คืออิมอิมแบบเวอร์ชั่นเก่าเลยนะคะเป็นเวอร์ชั่นแบบ2 ปีที่แล้วเลยนะคะน่าจะเป็นรุ่นแบบพอๆกับอาจจะมาหลังไอด้ากับโทมัสแป๊บเดียวหรือว่ารุ่นเดียวกันกับไอด้าโทมัสเนี่ยแหละเป็นอิมอิมนั้นนะคะ comeback แล้วนะคะ บอกคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้มาหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะแต่งตัวในธีมชุดไทยแล้วก็มีดอกลีลาวดีรัดหูค่ะ
จริงด้วยวันนี้น่าจะเป็นคนที่2นะคะที่แต่งเป็นชุดไทยนะคะเหมาะกับนางสงกรานต์ของเรามากเลยนะคะแต่จริงๆพี่ริต้าบอกน้องแบบไม่ได้ fix ว่าเป็นชุดไทยเอาเป็นแบบชุดเล่นสงกรานต์หรือชุดอะไรก็ได้ที่แบบตามสะดวกน้องเลยนะคะถ้าเกิดมันออกมาดีก็ดีนะคะโอเคขอคำคมนะคะวันสงกรานต์1ประโยคค่ะ
สาดน้ำมาทำไมสาดใจมาเด้
<laughs> โอ้ยแต่ละคนนะคะพี่ลิต้าละปวดหัวแถนะคะอ่ะเป็นคำคมของน้องอิมอิมนะคะอ่ะมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะสุดท้าย สรุปก็คือน้องไม่รับไมค์พี่ลิต้าแล้วนะว่าให้ไปหลายรอบแล้วไม่ให้ไม่ใช่ให้ไม่รับไมค์พี่ลิต้านะคะ
ฝากโหวตให้เบอร์7ด้วยนะ
นี่เบอร์7นะคะน้องอิมอิมนะคะใครนะคะชอบการแต่งตัวของน้องอิมอิมนะคะแล้วก็การตอบคำถามของน้องสามารถโหวตให้น้องอิมอิมใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
สุดท้ายนี้ตากล้องขอฝากคำคมได้ไหมคะ
ได้ค่ะว่าไงคะตากล้องอ่ะฝากคำคมค่ะตากล้องอ่ะเชิญเอาไมค์ไปด้วยเอาไมค์ไปด้วยเชิญค่ะตากล้องใครก็ได้มาถือกล้องแทนหน่อยงงมากอ่ะเอาไมค์ไปก่อนเลยอย่างแรกโอ้โหให้คนประกวดไปถือกล้องแทนเลยนะคะเนี่ยอ่ะว่าไงคะคำคมค่ะขอคำคมจากน้องมีนค่ะ
เล่นสงกรานต์มันต้องขานแต่หัวใจมันต้องอะไรนะ
อ๋อ
เล่นสงกรานต์มันต้องการขานแต่หัวใจฉันมันต้องการเธอโอเคเลยน้องมีนขอบคุณค่ะ
อะไรกันครับเนี่ยรับไม่ได้ครับอะไรกันครับเนี่ยโอ้เด็กแต่ละคน ขอบคุณค่ะทุกคนเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวของน้องอิมอิมเมื่อกี้น้องอิมอิมหายไปแล้วอิมอิมอยู่ไหนหลุดไปแล้วเหรออิมอิมลูกอ๋ออิมอิมอยู่นู่นนะคะใครชอบการแต่งตัวของน้องอิมอิมนะคะแล้วก็การแต่งตัวของเด็กๆทุกคนเลยนะคะก็สามารถโหวตให้เด็กๆทุกคนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเย้โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2024 ในปีนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคนไหนนะคะรักคนไหนนะคะก็สามารถโหวตนะคะเพื่อเป็นคะแนนนะคะให้น้องคนนั้นใต้คอมเมนต์ได้ด้วยนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไวอาร์คิวริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเซิร์ฟริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี6สีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux ทางวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าเลยคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย